สวัสดีครับ พบกับเฮียบีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เฮียก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Grab นะครับว่าช่วงนี้วันหยุดนะครับ ก็คือหยุดหกวันไม่มีใครวิ่งงานเลย นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า Grab เขาหยุดกันนะ บางทีวันนี้เฮียจะมาพูดเรื่องของเครดิตกันหน่อย นะครับ ว่าเครดิตเนี่ย เขาหักไปยัง นะครับ บางทีเห็นท่านผู้ชมบอกว่า หักไปแล้วนะเขาบอกว่าโอ้โหเฮีย เขาหักไปแล้วนะ หักของ เขาหักของ Grab ไปแล้วนะเฮีย ก็จะประมาณนี้นะครับ ของผมหักไปแล้วอะไรนี้เนี่ย นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่า วันนี้เราจะมาพูดกันเลย นะครับ อ่า โอเคไหม ก็คือ ตามนี้นะครับ ก็คือ Grab เนี่ย นะครับ Grab ที่เฮียไปดูมานะครับ Grab Robinhood แล้วก็ Shopee Food อะไรนี่แหละนะครับ เติมเครดิต นะครับ เฮียก็ได้เล่าไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่ไอ้สาม ไอ้สาม Grab เนี่ย Grab แล้วก็ ไลน์ แมน แล้วก็ Shopee Food ต้องเติมทีละ สองร้อย บาท ถึงมันจะพอรับงานเห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคปะ แล้วก็เขาหักเครดิตไปหรือยังนะครับ เขาหักเครดิตไปแล้วนะครับ เห็นไหม เขาหักเครดิตไปตั้งนานแล้วนะครับ เขาหักเครดิตไปตั้ง ประมาณสัก ประมาณสักห้าสิบบาทนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ บางทีของ Shopee Food Robinhood ก็หักไปประมาณ ยี่สิบห้า บาท สิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ บางทีเขาอาจจะหักไปแล้วนะครับ หักไปที่ตรง ตรงนี้แล้วนะครับ เขาหักไปแล้ววันหยุด นะ เพราะว่าเราเนี่ยไปวิ่งงานครั้งแรกนะ อาจจะไปทำบุญตักบาตร อันนี้เฮียฟังในวิทยุมานะครับ ว่า หยุดหกวันนี้ให้ไปทำบุญตักบาตรหรือไปเที่ยวนอกบ้าน ซึ่งเฮียเนี่ยได้อยู่บ้าน อยู่กับพ่อกับแม่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคไหม อยู่กับพ่อแม่ผมนี่แหละนะครับ ซึ่งมันก็จะดีกับต่อท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครอยู่แบบเนี้ย มันก็จะดีมากนะครับ โอเคเปล่า นะ เชื่อเฮีย นะ เฮียถือว่ารับได้สุดยอดใช่ไหม นะ ถือว่าเชื่อเฮียแล้ว นะครับ โอเคนะ ก็วันนี้เราจะมาพูดไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ